กองบริหารข้อมูลตลาดแรงงาน โดยศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภายใต้การบังคับบัญชาของนายสมชาย มรกตศรีวรรณ อธิบดีกรมการจัดหางาน ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนมีนาคม 2567 โดยเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2567 นางธนพร สุวรรณโน ผู้อำนวยการกองบริหารข้อมูลตลาดแรงงานและคณะ ได้เดินทางเข้าตรวจเยี่ยม และติดตามผลการปฏิบัติงานของศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้ให้คำชี้แนะแนวทางในการปฏิบัติงาน พร้อมทั้งเร่งรัดการใช้จ่ายงบประมาณให้เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด หลังจากนั้นได้เข้าพบดร.พงษ์พันธ์ สัทธาทิพย์ รองประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่น และรองประธานชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารจังหวัดขอนแก่น ณ ร้านอาหารไซแอนเลควิว ริมบึงหนองโคตร อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น เพื่อหารือและแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับตลาดแรงงานในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ด้านภัตตาคารและร้านอาหาร และการดำเนินการโครงการศึกษาทิศทางตลาดแรงงานไทยในอนาคต ของศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากการหารือได้ข้อเสนอแนะว่าแหล่งท่องเที่ยวในภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีน้อยและแต่ละแห่งห่างไกลกัน รัฐควรสนับสนุนให้มีแหล่งท่องเที่ยวที่เชื่อมโยงกันมากขึ้น เพื่อดึงนักท่องเที่ยวให้เข้ามาในภาคเพิ่มขึ้น ในส่วนของหอการค้าจังหวัดขอนแก่นเห็นด้วยกับการดำเนินการศึกษาโครงการดังกล่าว และยินดีสนับสนุนการดำเนินงานของกรมการจัดหางาน เนื่องจากข้อมูลที่ได้จากการศึกษาจะสามารถนำไปใช้ในการเตรียมแรงงานให้มีทักษะที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน โดยเฉพาะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ในด้านภัตตาคารและร้านอาหาร จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของภาคและประเทศให้ดีขึ้นในอนาคต และในวันที่ 6 มีนาคม 2567 ได้เดินทางไปจัดเก็บข้อมูลจากแรงงานที่เดินทางกลับจากประเทศอิสราเอล เนื่องจากภาวะสงครามในพื้นที่ตำบลโคกสำราญ อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น จำนวน 3 ราย ซึ่งเป็นผู้ถูกจับเป็นตัวประกัน แล้วได้รับการปล่อยตัวกลับจำนวน 2 ราย และเป็นผู้รอดชีวิตจากการเข้าโจมตีของกลุ่มฮามาสในสถานที่ทำงานจำนวน 1 ราย ทั้งนี้เพื่อนำมาเป็นต้นแบบในการเสนอของงบประมาณในปีต่อไป ในโครงการศึกษาสภาพเศรษฐกิจและสังคมของครัวเรือนแรงงานไทยที่เดินทางไปทำงานในต่างประเทศ กรณีศึกษาแรงงานไทยที่ทำงานในรัฐอิสราเอล ในการนี้ได้ให้คำแนะนำพร้อมทั้งมอบของที่ระลึกเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่แรงงานด้วย และในวันที่ 7-8 มีนาคม 2567 ได้มอบหมายให้ศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าร่วมในงาน สร้างงานและเส้นทางสู่อาชีพ แอสซอกกลาวบุรีรัมย์ ณ โรงแรมอันวาเรส อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 576 คน เป็นผู้เข้าชมนิทรรศการสถานการณ์ตลาดแรงงานจำนวน 451 คน และร่วมเล่นเกมตอบคำถามด้านสถานการณ์ตลาดแรงงานจำนวน 125 คน ขอบคุณและสวัสดีครับ